โอเค ก็ขอกราบเรียนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มาพบรายการ NikucheLaL นะ วันนี้เนี่ย เราก็ได้มีอ่า เกมมาที่อ่า พิเศษมากเลยนะ ก็คือเกมอ่า Fate นะนะ มันได้ครบรอบอ่าห้าปีแล้วนั่นเองนะทุกคนนะ วันนี้ผมมาเลยอ่า จะมาสุ่มตู้ของแคสเตเรียกันนะ ก่อนที่เราไปสุ่มเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอ่า การแจกเพชรกันเลยนะ ก็คือ อ่าเพชรเนี่ยก็จะได้มาฟรีนะ ก็คือ ก็คือแจกนั่นเองนะหกสิบเมตรก็คือเรื่องอ่า login เดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพเอาไว้เลยนะ อ่าก็คือเป็นเพชรฟรีนั่นนั่นเองนะ ที่เวลาเราเข้าเกมมามันก็จะให้เรา login นะ ถือว่าคุ้มมากเลย แล้วก็มีไอ้ระบบใหม่มา ที่ เจ พี อ่ะคือมัน อ่า อ่าไอไอระบบกล่อง กล่องสีเทาตัวเนี้ยนะ ก็คือ เอ่อถ้าเป็นของ เจ พี มันก็จะมานานหน่อยนะ แต่ของ เอ็น เอ นี่โอ้โหมาอย่างเร็วเลยนะ เพราะว่าน่าจะ ให้มือพวกอ่ามือ ไม่รู้ดิ จะพูดยังไงดีอ่ะ มันลำบากนะ อันนี้ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ เพราะอันนี้ผมก็คนพูดผิดจริงๆนะ ในเรื่องของนะบล็อกตัวสีเทาวันนี้มันก็ไว้สำหรับ ฟาร์มอะไรพวกนี้ ฟาร์มด่านพวก เนื้อเลื่อนนะ แล้วก็จะได้อ่าบล็อกสีขาวที่มา โอ้โหเหมือนผมจะพูดนานมาก และนี่ทีเด็ดเลยทุกคน <laughs> โอ้โห ไอ เศษเพชรเนี่ยตัวเนี้ย คือเราจะได้ต่อเมื่อ เราเนี่ย มันมันน่าจะนับนะ เรื่องของการที่เรานั่งเคลียร์เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ หรือไม่ไม่เดอันนี้แจกฟรี ลืมไป อันเนี้ยฟรี อันนี้ก็ต้องขอว่าอาประทานประไทยอีกรอบนึงนะ ก็ ครบรอบห้าปีก็แจกเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดูเลย อ่า ประมาณนี้นะ และนี่ก็ยังมีอีก <laughs> โอ้โห เยอะมากเลย คือครบรอบห้าปีนี่คือแจกเยอะมากนะ ก็คือส่วนของอ่าหินอ่าอัพ skill นะ แล้วก็ของอัพนะ ไอ้รูปปั้นแล้วก็เพชร ที่แจกอีก โอ้ ก็คือมันน่าจะเคลียร์พวกด่านเนื้อเรื่องพวกลอตเวลเอ่อ สี่กับห้านะ ถึงจะได้ ถ้า เมื่อเราไม่ได้เคลียร์เกี่ยวกับรอบไอ้รอบเวลสี่กับห้าก็คงยังไม่ได้เนาะ อ่า อันนี้ก็แจกกล่องเขียว <coughs> กล่องเขียวนะ โอ้ย เดี๋ยวส่วนพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยมารับที่หลังนะ แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่มานะ ส่วนผมก็คนเล่นแหละ แต่ก็ คนไม่ได้มาไลฟ์ให้ดูนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คงน่าจะต้องติดธุระ นะ ฉะนั้นเราก็ อันนี้ก็แจกตั๋วเล่นนะ โอ้แจกเยอะมากแล้วก็แจก skin ด้วย สิ่งที่น่าทึ่งคืออะไรรู้ไหมทุกคน คุณเห็นไหม skin ตัวนี้ ล่าสุด เจ พี มันแจกใช่ไหมล่ะ ตัวนี้ผมจำได้เลยเป็นอ่าเป็นซามูไรนะชื่อจำไม่ได้แล้วนะ แต่เป็นอ่า อ่า assassin ที่ก็ก็ถือว่าเก่งอะนะ แล้ว skin อ่ะ ก็เข้า เอ็น เอ ได้เร็วมากเลยนะ อันนี้ถือว่าแปลกนะ เออ ถือว่าอันนี้ก็ควรแก่การเก็บนะ skin พวกนี้สำหรับคนที่เล่น อ่านะ ก็ควรเก็บอย่างยิ่งนะ โอ้โหไอ้เหี้ยเยอะมาก ผมนี่แทบปากเหงื่อบอกเลย เจออย่างงี้ มีอากาศเมอร์ลินนะ เป็น ซี อี นะมันตกแต่งเฉยๆละ ก็ไม่มีอะไรมากนะ อ่า ส่วนตั๋ว ก็ มีให้แจกฟรีที่คือมันไม่ใช่แจกฟรีนะ มันเป็นแบบอารมณ์ประมาณว่าเนี่ย ครบรอบห้าปีใช่ไหมล่ะ มันก็จะเปิดให้เราเนี่ยได้เอากล่องเขียวตัวเนี้ยไปแลกอีก โอ้โห รวมถึงการ์ดอัพวิวด้วย ถือว่าดีมากเลยนะเนี่ย วี โฟร์ โอ้ คือตัวนี้ดีมาก แล้วก็ ระบบตัวนี้ที่เข้ามาเร็วมากนะทุกคน ผมก็ยังงงอะ <laughs> ว่ามันเร็วมากเลยนะเนี่ย ไอระบบกล่องตัวนี้ นะ แล้ว อ่า เราก็มาเริ่มเปิดกันเลยนะสำหรับ ตู้ของแคทเธอเรียนะ กับการอธิบายของผมก็อาจจะพูดผิดไปบ้าง เพราะว่าผมเองก็ ก็ เพิ่งตื่นแล้วก็เบลอๆอยู่อย่างนี้ด้วยนะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะในที่นี้ อันนี้ก็เป็นตู้เติมนะสำหรับคนที่ อยากได้ตัวละครหนึ่ง หนึ่งในพวกเนี้ยนะ แต่มันก็ต้องใช้ดวงเยอะมากเลยพอสมควรนะ โอเค งั้น เราจะมาโฟกัสกับตู้นี้กันเลย ตู้นี้ ผม จะจะหมดไปเท่าไหร่กับตู้นี้นะ งั้น เราไปเริ่มกันเลย ด้วยตั๋วฟรี โอเค ถ้าเสียงดังไปเดี๋ยวผมลดอีกสักหน่อย อ่า เดี๋ยวขอลดก่อน อ่า ผมจะได้อะไร อาเชอร์ เอาข้ามข้ามไปเลยอันนี้ โห แล้ว ดูตั๋วเรานี่สิ เยอะมากเลย ก็คือเกมนี้แม่งแจกเยอะมากเลยนะ เออ เมื่อพอเป็นพวก อ่า ครบรอบอะไรพวกเนี้ย ถือว่าดีมากเลย โอ้ ผมนี่ชมเกมนี้มันจะดีไหมเนี่ย <laughs> แต่ แต่ แต่ก็ยอมรับอะว่าเกมมันดีจริง <laughs> ถ้าไม่นับอยู่บานเลื่อนนะ อืม สามวง อะไรเอ่ย แคตเตอร์ แต่เราต้องการอ่ะแคตเตอเรียนะ ฉะนั้นแล้วไม่หลุดก็เปิดต่อไป อ่า อันนี้ยังยังคงเป็นตั๋วฟรีอยู่นั่นเอง อ่า เรามาดูกันที่ว่า อ่า ยังไม่ออกสงสัย อ่า น่าจะออกยาก <laughs> ดูทรง คือตัวเนี้ยควรเปิดอย่างยิ่งเลย เพราะมันเป็นตัวที่ อ่า เป็นตัวที่สามารถเอามาลูปได้หลายตัวเลย ตัวนี้ ผมเลยสนใจมาก แล้วก็แนะนำว่าควรเปิดอย่างยิ่งเลยนะตัวนี้ เป็นซับอาร์ที่เก่งมาก ถ้าพลาดก็คงจะเสียใจนะ เพราะว่ากว่าจะมาก็นานเลย โอ้โห แล้วไม่ออก ออกอีก โอ้ ทำไมมันเกลืออย่างนี้วะ ขนาดตัวฟรีนะนะ ยังรู้สึกมองไม่เห็นเลย ตัวห้าดาว สักตัว เฮ้ย เออ เริ่ม เริ่มน่ากลัวแล้วซีนี้ เปิดต่อไป ออกไหม โอ้โห ซี อี แบบ เฮ้ย เยอะไปเปล่านี่ ซี อี เยอะไปเปล่า <laughs> อ่า ชุบ ได้อะไรเอ่ย อันนี้ข้ามแล้วกัน <laughs> เฮ้ย ไม่ออกจริงดิ เฮ้ย มีโหลด มีโหลดนะ มีโหลด ได้ไหม มีโหลดอย่างนี้ ถ้าออกก่อน ถ้าออกก่อน เบอร์เซิร์ก อ๋อ โอเค อีกอันนึง ไม่มีอะไรเลย โหลด ซี อี ก็ โอเค ก็ว่าอยู่ว่าโหลดอะไร มา เปิด เปิดต่อไป เราจะไม่เกลือกัน โอ้โห แบบ ผมอุตส่าห์ดองเพชรไว้นานเลยนะ เพื่อให้แคทเตอเรียเลย เพราะตัวมันดีจริงทุกคน โอ้โห ตู้มันก็เกลืออะนะเนี่ย ทำไปเล่นไป อ่า โหลดอะไรครับเนี่ย โหลดผีเปล่า ไหนดูสิ นี่ไง ซี อี โอเค แล้วเป็น ซี อี ที่ผมอย่า อย่า ยังไม่มีด้วยนะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูที่หลังนะ ว่ามันดีไหม มา เราจะโฟกัสกับตู้ของน้องกันนะนะ โอ้ ทำไม ซี อี นี่มันก็เยอะเหมือนกันนะวะ จะเปิดได้ไหมเนี่ย คือ เอ่อ ผมก็ค่อนข้างที่จะขี้เกียจมานั่งกดทีละใบไงไม่รู้เลย แต่ก็อย่างว่านะ <laughs> คือมันกดแบบรวดเดียวไม่ได้เลย ถ้ามีระบบนี้ก็คงจะดีมากเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งกดทีละใบอย่างนี้ <laughs> โอ้โห โคตรว้าวเลย เกลือขนาดนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย มันจะเกลือไปไหน เฮ้ย ตั๋วฟรีตั้งยี่สิบกว่าใบเลยนะ เป็นไปได้ไง นี่ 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 นี่ตู้เรท เอ่อ นี่ตู้เรทนี่มันเน่าขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ เอ่อ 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 สี่ดาว หรือห้าดาวก็ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห เอ่อ มัน มันแอบเกลือเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย มีกระตุกนิดหน่อย <laughs> โอ้ย บ้าเอ้ย โอ้โห จบแล้ว กูจะได้ไหมเนี่ย ชึบ อ่า ซี อี ผมนี่อยากจะตบมือให้เลย เฮ้ย ออกมาหน่อยสิ จะเกลือไปไหนครับเนี่ย เฮ้ย เอ่ม ทุกคนเห็นอะไรไหม อ่า ผม กำลังเห็น อ่า ความเค็มที่กำลังจะรอผมอยู่ เอ่อ เอ่ม อืม กูว่าเพชรกูหมดตัวแน่เลยเนี่ย สี่ร้อยเพชรเลยนะ รหัสนี้มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ ถามหน่อย อ่ะ กว่าจะมา แต่มันไม่ใช่ตัวที่ต้องการไงล่ะ โอ้ เกลือป่ะ มา ถึงเวลาแล้วทุกคนที่เราจะได้เพชรของ จะได้ใช้เพชรของ อ่า ที่มีอยู่กันนะนะ <coughs> ไปเลย สามสิบเพชรแรกก็คือ สิบโลแรกนั่นแหละ โหลดแป๊บเดียวเองอะ ทุกคนเห็นใช่ปะ โอ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่ปิ๊งหรือไม่อะไรหน่อยเหรอ พูดไม่ออกจริงนะ เฮ้ย เอาให้มันน่าลุ้นกว่านี้หน่อยสิ จะเกลืออย่างนี้ไม่ได้ เอ่อใช้สูตร แบบไหนดี สคริปต์ดีไหม อืม ว้าวว้าวว้าวซีอีเยอะไปไหมเนี่ย ใช้เพชรมาก็เริ่มเลยเหรอเนี่ย โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้ มันเกลือได้ขนาดนี้เลยเหรอเลยวะเนี่ย ข้ามแล้ว <laughs> ดูท่าเกลือ รู้เลยว่าตัวเองเป็นเกลือมาก ขอหน่อย ฮะ เอ็น พี เท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ย แม่นทะลุสี่ไปแล้วมั้งเนี่ย What the fuck มันเกลืออะไรขนาดนี้ ไม่นะ เพชรของฉัน กำลังจะหายไป ไม่เด้อ ไม่นะ ออกมาสิ แคทเธอเรีย เออ แคทเธอเรีย โนบ เออ เฮ้ย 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 ขาอย่างนี้ ขอ เอ้ย โอ้ ตัวอะไร ฟ้า มาทำไม อ่ะ อ่า คุณพี่ครับมาทำไมนี้ อ่ะ อืม พูดไม่ออกเลย ผมขอข้ามเลยนะ คือ คือเมื่อพอหลุดเรทแล้วมัน มันก็รู้แล้วอะ เออ มาทำไมครับคุณพี่ ผมไม่ต้องการคุณพี่เลย หลุด หลุดเรทมาทำไมคุณพี่ เออ โอ้โห เอาซะ อือหือ ความหวังกูตกเลย เออ ไม่เป็นไร มา ต่อ โอ้โห เหมือนว่ารอบนี้จะเริ่มเน่าแล้ววะทุกคน เน่าจริงเนี่ย เฮ้ย จะไม่ได้จริงดิ โอ้โห เพชรสี่ สี่ สี่ร้อยเม็ดเลยนะ ถ้าไม่ได้มันก็เกินไปไหมเนี่ย เพราะว่าผมก็ยังมีตัวที่แบบ เออเนี่ย อยากจะเอามาลูปอยู่ไง โอ้ ทุกคนพูดอะไรดี เฮ้ย เกลือเกินไปไหมเนี่ย โอ้โห เนี่ย โหลดแป๊บเดียวอ่ะ แคตเตอเรียออกมาหน่อย ไม่ได้เห็นไอวไอวงลุ้งนานแล้วเนี่ย ขอเห็นหน่อยเถอะนะ <laughs> อยากเห็นแล้ว ไม่ไม่ได้เห็นตั้งนานเลยเนี่ย โอ้โห มาสามวง อืม เออ กูแทบไม่เห็นความหวังเลย <laughs> โอ้โห ไอคลิปบัวไคก็เกลืออีก น้ำตาจะไหล อืม อะไรเกลือได้ขนาดนั้นเนี่ย สี่ ขอข้ามเลยแล้วกัน โอ้โห โน ไอ้นี่แล้ว โอ้โห เกลือก็เกลือจริงๆวันนี้ มา เฮ้ย เฮ้ย แคตเตอเรีย มันมาละ ทุกคนเชื่อไหม ตาเนี้ยออกแน่ เชื่อผมเชื่อผมดูนะ ออกออกชัวร์เนี่ย โหลดนานอย่างนี้ ผมว่า อ่า อาจจะออก <laughs> เพราะว่าเน็ตผมมันเน่า <laughs> ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันโหลดนานนะ เน็ตเน่า โอ้ จะได้ไหมเนี่ย แคตเตอเรีย ไม่นะ น้องออกมาเหอะ ออกมา อุตส่าห์เอาเพชรมาขนาดนี้เลยนะ เฮ้ย อ๋อ อี อ่ะ ค้างนิดนึง จะออก จะออกไหม ไม่ออก <laughs> โอ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมตู้มันมีแคตเตอเรียจริงเปล่าเนี่ย ไม่ใช่มันใส่มาประดับเล่นๆนะเฮ้ย เพื่อให้คนมันเปิดกันน่ะ ไม่เอานะ เฮ้ย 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 เออ ได้มาแล้วครับ โอ้โห แบบน้ำตาแทบไหลเลยเฮีย โอ้โห แบบ อ่า ว่าแล้ว ว่าต้องได้ แม่ ดวงผมมันดีจริงๆเลยว่ะ มันได้แคตเตอเรียมาแล้ว โอ้โห เราก็เสียไปเยอะเหมือนกันนะ เออ ทำไปเล่นมา เอ้ยไม่ดิ ก็ประมาณ เท่าไหร่นะ อ่า ร้อย ร้อยกว่าเพชรป่ะ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า ถือว่า ไม่เกลือนะ เออ เอาจริง ผมจะได้เอาเพชร อ่า ส่วนเนี้ยไปเปิดตู้อื่นด้วย ตู้ที่แบบ เออ น่าสนใจอย่างเงี้ยนะ ผมก็จะเอาไปเปิดนะ โอเค ถือว่าวันนี้ เราประสบ อ่า เป้าหมายแล้วนะ ก็คือเราได้ อ่า น้องแคทเตเรียมาเป็นที่เรียบร้อยอะนะ โอ้ ถือว่าเยี่ยมเลย งั้นพวกนี้ก็ข้ามไป โอเค เราก็ได้มาแล้วนะ แคทเตเรีย โอ้ น้องน่ารักมาก ว้าว ประสบความสำเร็จแล้ว ใน ในที่สุด เราก็ได้ ตัวน้องมา โอเค ส่วนกิจกรรมก็ อ่า ไว้ คิดอีกทีนะว่าจะมานั่นไลฟ์ฟาร์มหรือเปล่านะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยได้มีคนดูอะนะ อ่า เอ็น เอ นี่ก็อัปเดตไปค่อนข้างนะ ถือว่าดีเลยนะ มีพวก ไอไอไอ ไอบล็อกตัว ตัวนั้นแหละนะ ที่พูดไปในต้นคลิปนะ มันก็มันมันมันก็ดีนะสำหรับคนที่เล่นเนื้อเรื่องเยอะๆนะ จะได้เอาไปแลกพวกของที่ขาดได้นะ ในส่วนนี้ อ่า ก็ เอ่อ อย่างที่เห็น แล้วก็จะมาอัพส่วนตัวนี้เลยนะ อ่า ก็คือ เราก็จะมาอัพ ตัวน้องกันเลยนะ ที่ได้มา เอาไม่ใช่ตัวนี้สิ ถือว่าไม่เกลือนะ คลิปนี้ ถือว่าออกเร็วก่อนกำหนด คิดว่าจะเงือบแดกแล้วนะ กับแอร์ กับไอคนเนี้ยนะ <laughs> ไม่ออกมาทำซะแบบ โอ้โห เศร้าเลย ไม่หลุดเลทมา ทั้งที่ในตู้มันก็ มันก็ ไม่รู้ดิ แต่อันนี้ก็ถือว่าผมยังโชคดีอยู่ เอ้า การ์ด การ์ดนี้ไม่เข้าเดี๋ยว อ่า ไปรับก่อนนะนะ โอเค อืม <coughs> แล้วก็ อัพ ส่วนของหน้า แคทเตเรียเลยนะ แต่ก็ ของผมก็น่าจะไม่พอแหละนะ การอัพเวลน่าจะไม่พอ โอเค เอ้า แล้ว <laughs> อ๋อ เดี๋ยวนะ การการ์ดอเวลอ๋อ อยู่นี่เองก็ว่าอยู่ว่ามันหมดแล้วเหรอ อันอันนี้ผมก็มาอัพนะ เพราะว่า อ่า อ่า ไปแลกการ์ดในไอ้นี้มาแล้วเนาะ เพราะตัวคุณเธอก็เก่งจริง เพราะว่าควรเปิดมากเลยนะ เพราะว่าตัวคุณเธอนั้นมีประโยชน์ในอนาคตมาก ในการฟาร์มนะ คุณก็จะได้ไม่ต้องมานั่นกดนะนะ แต่มันก็นั่งกดอยู่ดีอะแต่ก็แค่คุณอาจจะไม่ได้เสียเวลามากนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โอเค มันก็อัพไป ชุบ อ่า แล้วก็ปลดละ อ่ะ โอเค เป็นชุดที่สองโอเค เดี๋ยวผมจะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยไปนั่นอัพนอน อ่า หลังไมค์แล้วกันนะ ส่วนผมก็อาจจะไลฟ์นะ นะ ก็คืออาจจะมาไลฟ์ฟาร์มมันเนาะ ช่วงนี้ก็เริ่มจะไม่ค่อยได้ลงคลิปมากสักเท่าไหร่ด้วยนะ ก็คือวันนี้ก็คือมาบอกเกี่ยวกับข่าวของการแจก Fate ครบรอบ ห้า ปี แล้วก็เปิดกาชาไปในคลิปนี้เลยแหละนะ งั้นก็มาจบคลิปเลยนะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ งั้นก็ไปเจอกันคลิปหน้านะ บายทุกคน